ปลาต
โอ้สิบ
ปลาต
เห็นก็ได้
สาม
จะแซ่บแล้วเนาะ
จะได้อยู่เลยบ้านยาว
นาที
ต้มปลาควายใหญ่เด้ข้าวเช้า
กูให้ให้ หรือมือมา
ปิ้งปลานำ
เอาได้บ่
ทักทายสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามรับชม สบายดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ตอนเช้ามื้อนี้กะจะเป็นเช้าสุดท้ายที่จะสอนนอนป่าทุกคนเลย เพราะว่าเช้ามื้อนี้กะจะสอนกันมาชมบรรยากาศยามอันเช้าๆอยู่อันแค่แม่น้ำทุกคนนะนี่ ส่วนเขาสากับบ่วาดกะ บ่สอนเพิ่นก็ไปหายิงนกเป้าทุกคนหาลัดยิงนกเป้าเพราะว่าเป็นเมื่อวานนี้บ่สอนเห็นนกเป้าหลายหลายมื้อนี้สาเลยไปนำนะทุกคนเลย นี่ตอนนี้จะสาวคันเพิ่นกานึ่งข้าวเพิ่นละท่าอยู่บ้อนทุกคนเลย สอนก็มาส้มบรรยากาศยามเช้าๆนี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆทุกคนเลย เสียงนกพี่เลยฮ้องจิกจิกจิกอยู่ นี่ น้ำก็ไหลทอดทอดอยู่ทุกคน น้ำก็สะดวกสบายได้ มาพี่ก็จะเป็น อ่างหินทุกคนเลย เออหินเลย เสียงนกฮ้องจิกจิกอยู่ กุ้งไม้ใหญ่ นี่ สำคัญเพิ่นกระค้างมือนึงแล้วล่ะทุกคนเลย ไผ่ก็ลุกได้ใจอยู่ได้ทุกคนเลยนี่ เอาก้อนขี้หินเอ็ดอัน เอ็ดบอลค้างมือนึงเสือกอะเอ็ดเอ็ดขิงเอ็ดเผลือเขาว่านั่นทุกคน เพิ่นกระทายพุ่น เสียงไก่ป่าฮ้องทุกคน เสียงไก่ป่าหันกินนี่นะ นี่ทุกคน นี่ทุกคนถือว่าข้าวเฮาก็อายขึ้นแล้วได้ แม่นเอาพอเท่าแล้วบ่ เออก็จะพอเท่าแล้วทุกคนเอ้ย เพราะว่ามันนี่มีข้าวเย็นทุกคนเอ้ยฉะนั้นเฮาก็ยังสิได้เท่าอ้อมไว้จังหน่อยก่อน เพื่อสำคัญเพิ่นเท่า ถือว่าแดดก็อ้อแล้วทุกคนเลยแดดแดดมื้อนี้
โอ้ไม่กระดามเอาเลย
อืม สำคัญเพิ่นเอามาเท่าอยู่พี่ทุกคนเลยเพราะว่าอยู่พุ้นน่ะมันแดด
โอ้ลูกพอ
เอามาเท่าอยู่บนโฮม แดดขึ้นแล้วเด้
ยิบพร้อมอันนี้นะกระเตี้ยวหมวยนี่นะ
เจ้าโถลง <laughs> กระเตียวโมยอยู่ ในลุมมันวะนะ
กระเตี้ยวกะ อ่อนแอ มันจะหันแล้วด้วย ฮ้อนฮ้อน
ถือนึ่งข้าวน้อยได้ไหมเนี่ย
กินคาบเดียวแล้วก็มือ
กินคาบเดียวแล้วก็มือเลยเด้
ใส่เข้าไปเลยมีแต่เฮพี่น้อง มันนั่นอยู่บ้านที่ใส่เสื้อใส่ข้าวผักมันเปื้อนนะก็เลยใส่เสื้อติดแทน
ใช่คือแล้วแล้วทุกคน ใส่แล้วก็พอดีอัดตึบเลย สบายเลย แม่นพอละ ติดโหดเลย ทั้งติดโหดทั้งติดไม้กระด้าม กบเลย เนี่ยมันเย็น แล้วบัดนี้กะ ถ้าต้องเขามาว่าเขาสิได้เพื่อมาเฮ็ดกินนะทุกคนเลย นี่ทุกคนตอนนี้ข้าวเฮาเลยก็สุกเป็นที่เรียบร้อยมันนี่ก็ถ้าต้องเขามาก็สิได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่บัดนี้ก็ทุกคนเลย เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่แล้วก็สิได้หาเก็บเครื่องเก็บของมื้อได้บัดนี้ก็ได้ เดี๋ยวเขามาบ่ฮู้ว่าสิได้หยังมากินก็ถ้าลุ้นนำกันเลยนะทุกคนตอนนี้
ดูไป
เขาบ่สอนกับอันบ่วาดเพิ่นก็มาได้มานบ่
บ่มา
เมยอะไร
บ่มาน <laughs> มานเมยละ ไปเสื้อโต้ซะ
อันนั้นคอยไปนั่นนั่น พกตัวชูงๆแค่ท่ากันนั่นก็เห็น ยังเลยตัวเรื่องมันบิดเนาะ
พระนั้นได้
สาสาเพิ่นก็ไปนำเขา
พระนะ
ไปละ ผิดหวัง
ผิดหวังบ่
พระทางนี้นั่น
ไปไปผิดหวัง
เดียวเห็นแต่
<laughs> ไปกับผิดหวัง
น้อย กลายไปเลยอ่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้เขาบ่สอนแล้วก็บ่ว่าสาวสามาตาหายิ่ง นกแล้วแล้วก็เพิ่นก็ไปหายามยามมองอีกทุกคนเอ้ยเพราะว่าหายิงนกไปได้ก็ต้องไปหายามมองอีกเพราะว่าเพิ่นเซอร์ไว้แต่เมื่อคืนนี่ แล้วก็มื้อเช้าก็พอได้ <coughs> พอได้อันไปลุ้นทุกคนเลยไอ ไอแล้วเริ่มจะเป็นหวัดบ่เลยแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้บวาดกับมันบ่สวยเพิ่นก็มาได้สามานำหลัง เดี๋ยวจะสอนไปเบิ่งปลาเพิ่นก่อนได้บ่ เป็นเสื้อทงยางได้
ก็ทำให้เราเจอมองไปที่นี่เจอ
ก็สิได้ปลดอ้อ
พลาดมองไปที่
อืม
ได้ขาโทย
บ่สอนมินี่เสื้อจักด่างมองนี่นะ
สอง
สองด่างนึงบ่
มองเยอะทั้งหมด
เออถือแต่ปลาเยอะมองเยอะกะ ซื้อมองปลาซิวก็ได้แต่ปลาซิวนี่ อยู่พุ่นเนาะ
มากับลุงผมปีนะ
ปลดก็
มองปลาชิวนี่นะ
วาดเพิ่น
เสือข้าเลย
ปลดปลาเอาแต่มองก่อนเลย วันนี้ได้ปลาคอข้าวต้มตุ้มไงนึงอ่ะนี่ โอ้
อะไรมันก็พันเลยเลย
สองตัวเลยทุกคนเลยนะตัวนี้ เบิ่งตัวเลยใหญ่นี่ จะซ้ำเดียวบ่ โอ้ ไปซื้อสองด่างก็ได้อยู่ได้
หาหูพบอยู่
ปะวะยะเนาะ
จริงมันก็ไม่น่า
ฮ่า
จกปะ
เช็ดเลยมัน
จกเอานะ นี่เรียบร้อย
สองตัวละ ที่สาวๆเพิ่นบดกะ เพิ่นบดแต่ปลาคอ
เป็นก็จะเขาขึ้นเหย้าก็เนาะ
ปลาคอก็ต้มสองตัวสามตัวเนาะ
เป็นมัน
ต้มกินนี่
เป็นมัน
เลอเฟอร์แล้วตัวมันเยอะนึง
เป็นมันต้น
มันต้น
บดกระปูว่านะ
รักว่า ปลานี่ผมไงปลาก้านี่มีไว้แต่ตัวนี้ คืออีกแล้ว
โอ้เป็นปูสองโต อ่าเตอะเลยโคตรได้ เพื่อพันคัก ได้เยอะปลานิ่นปลาในนะ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ปลดออกแล้วทุกคนเลย ปลดปลาออกตะมองแล้วเลย
เยอะนี่ก็กิน
มีเยอะก็มี
กินบ่
ปลาถือว่าได้หลายอยู่
เยอะนั้นเลยค่ะ
อุ้ยลืมเพราะว่าลงเอาเฮ้อเอาค่อยห่อ
พอมองสอง สองด่างหนึงทุกคนเลย
เนอะ
เยอะปลานั่นล่ะ
เนื้อปลาปีแต้มเนื้อปลาป้า
อืม
ปลาใช่ไหม
อยู่ดอดบางโค้งนั่นเด้หาไม่ได้เลิกดอกห้องไหมนั่นเด้ ค่อยมัดเมียนอยู่หั่น เยอะนั่น
พี่บอกบอก
ปลาคอใหญ่
คือมันคักกันเลย
หอดละเฉอะวิเฮยเนาะ
นี่สองโตปลาคอใหญ่อะ
ให้แม่พี่เรากินนะ
กินไว้แล้วมันเป็นเล็ก
นี่เด้อมันมันมันตายเจ็บมันแข็ง
เป็นต้นใช้ต้มปลา
ตอนนี้บสอนมันก็ขูดเก็ดป่า เอ๊ะเรากินนะบสอน
ต้มส้ม
ต้มสองตัวนึงบ่ ต้มแต่ปลาคอเขา ปลาคอเขาต้มนั่นเนาะ สองตัวมันก็ พอกินและปิ้งปลาก็ยังหลายอยู่ ต้มส้ม นี่ตอนนี้ก็ค้างหม้อไว้ท่าพอดีซอยปลาแล้วก็มาทิ่มเสื้อมันยังมีข้าวนี่ ต้มส้มซื้อมาเล่นมะขาม ให้พวกเทมมุสเคอร์ครบเครื่องเลย
ปลายังไม่บีกินเพราะ เงาะว่ะ
ใช่ไหม มันก็ที่คล้ายๆเด็กคนนี่ละวะ
ปลาต่อ
เมนูมื้อนี้ต้มส้มเอาเด้อพี่น้อง
ต้มปลาคอใหญ่เนาะ
ต้มมะเล่น
ต้มเล่นเล่นน้อยๆนึง
อืม
ต้มส้มสมาเล่นมาค่ะ
ปลาหลายกว่าเอิ้นต้มปลาที่มาเล่น
ต้มปลาคอ คอข้าวต้มใหญ่
ปลาชงปิ้ง
พัน
น้องพันตังฮ้อนพอ
ปลาสองปิ้งนึงบ่มื้อนี้พอได้น้อยก็ดอก
เรากินหมด
มาตอนเมื่อหามน้ำเนาะ น้ำจากมือฮ้อนก็ได้
อืม ปิ่นโตะหันนะ ปิ้งปลาสาวคันกะ
เขาก็จนลายเลย
ไฟไหม้มาแล้วทุกคนเลย
นะ
ต้มปลากระโพดแห้งเลยทุกคนเลย น้อยก็สิได้ปรุงละโอ้ต้มปลาคอใหญ่ อืม ปลา ต่อ
คือว่า
นี่ กินแต่ปิ้งมื้อนี้ก็กินต้มก่อนทุกคนเลย โอ้ไฟไหม้มาแล้วบ่นี่ พีนก่อน โอ้ยได้สองปิ้งทุกคนเลย ปลาน้อยปิ้งเอาต้มแต่ปลาใหญ่
ดูกับขาวจัก
นี่ ตัวนี้ยังมีแห้มคัก
เนี่ยว่าพามันกินเลย หากินเอง
มันชวดชวดเลย
ครับครับ
ปรุงก่อนทุกคนเลยเพราะว่ามันสุกละ ปิ้งปลาสุกแล้วยังตัวอันนี้ละ
มาแม่กับปูนี่ปูเพื่อนนี่
มาโอ้ข้างในกับปูนะ
ผมขี้มันเหรออืมหมอขี้ไม่ออก
กินแก้ว
ตะเก่งกินข้าว
เป็น
อืม จังไงเนาะค่ะ
เห็ดกินมันบาดเดรถขันเลย
รูดเดียวบ่
อืม
เราเนาะ น้ำมันกระเทศน้ำดังเอามันหมด
นี่หวานผักก็ใหญ่รถโอ้วาดกันนะ เนาะจะได้แต่มือแต่ว่านมือมาดมิดกูนะ มีได้ใช่เนาะ กันจะได้
ได้เชื่อโอ้
สิบสาม
เห็นก็ได้เชื่อ
แต่แซ่บแล้วเนาะ
นาที
เลยบันยาวกูให้ให้
ต้มปลาคอใหญ่เด้
หืมอันพวกนะ ก็ในบ่
อือหอมเลย หอมก็ได้
หอมบ่
อือหือ
ข้าวเช้า
ถือมือมา
ปิ้งป่านำ
อันนี้บอก
ปิ้งป่า นี่ต้มปลาคอใหญ่ อ่า เป็นไอแซ่บอะไรทุกคนมาได้ข้าวเช้ามานี่
พอไหม
เจ้าเพื่อคือบีเยอะนี่สำคัญ
อิ่มละ
อิ่มละ
กินแต่เลอะ
จงค่อยๆสิเนาะปลาคอใหญ่นี่
กิน กินตอนไปยำเนี่ย
ปลาตัว
ไปยำไปยำน
เออ
ปลามันปีกนึงแล้ว
อืมแต่ไม่กะ
สองโตนะ
น้ำไหลอะไรของมัน คนจ้ะ น้องไร
กินข้าว กินข้าว
เจอเสียหน้าจุกจุกเสียรองแล้วก็มีฟ้าไปที่แล้ว
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อกะ จะได้พาเดียวเก็บของขึ้นรถก่อนมาเนี่ย จะได้เดินทางกลับบ้านเลยเลย เก็บแล้วบอกเครื่องเจ้านี่สำคัญ
เอาแม่จะผ่านปลานะ เอาแม่ปลานะ
นี่ ภาษาเพิ่นย่างก่อนละทุกคนเลย
เออ
เพิ่นเก็บขึ้นแล้วละเครื่องเพิ่นกะ
เอาไหม เอาตัวเอา
เหลือแต่เอาขึ้นรถทุกคนเลยมันนี่กะ
เดี๋ยวตัว
นี่ทุกคนถือว่าเข้าของเฮาเก็บขึ้นรถไปที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเอาประมาณนี้แหละทุกคนเลยผมมกบเจอผู้ติดตามและรับชมในคลิปหน้าพบพ่อก็จะสอนใหม่ด้วยทุกคน